สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนประหยัด ที่นี่จะพามาเบิง L C เกียร์ศูนย์แปด ปั้นหน้าน้ำครับ ปั้นวานเขานะครับ มา มาสองคืน ครับเขามา ปั้นหน้าตมครับ ปั้นแล้วก็วาน เบิ่งคอเบิ่งนี่ครับรุดแนวรุดแนวมันก็ใส่แน่นอนครับ เจ้านี้ ใกล้เสร็จแล้วครับ หญ้ามันหลายอะครับนั่นครับแปลงนี้กับแม่นี่เป็นเจ้าของหน้าวันวานทางขึ้นก่อน นี่ครับ ถ้ามีน้ำมันก็ปั่นง่ายถ้ามีบ่น้ำแน่บ่มีแน่นี่ครับมันก็ปั่นยากครับ เบิ่งที่ครับหญ้าเพิ่น เนี่ยครับ ของหน้าเพิ่นมา เอาเลยว่าซั่น หญ้าหลายก็ตามมันเพิ่นว่าจั่งซี้ นี่ครับแต่ว่าแปลงพูนเนี่ยปั่นแล้วครับ ครับเพิ่นสิพามาเบิ่งข้าวเพิ่นมาเนี่ยครับ เพิ่นจะมาใส่ถุงไว้ครับ นี่ครับ สิแกะเบิ่งครับ อ่ามันสิออกหน่อปานใดครับมา แตกปักจาบไปครับเพิ่นนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นมาเพิ่นเอาให้มันแตก แตกหน่อประมาณนี้ครับก็คือว่าใส่ได้ครับ นี่ครับไปลอกวาน นี่ครับ แปลงนั่นครับวานแล้วแล้ว แปลงพุ่นครับบางพุ่น ธรรมดาล่ะครับพี่น้องมันก็เฮ็ดยากหญ้ามันหลายมันก็ปั้นบ่ค่อยงามมันครับ มันก็เป็นร่องแบบนี้อะครับ บางคนว่าไปหยังคือปั้นมีแต่ดอกมีแต่ร่องโอ้มันก็ เฮ็ดให้เรียบบ่คือหน้าแห้งคือหยังบ่ได้ครับพอมีน้ำแหน่บ่มีน้ำแหน่ถ้ามันเป็นตมมันก็เฮ็ดงามครับ รถไถเพิ่นก็เฮ็ดงามครับ มันก็ว่ากันไปเบิ่งครับเบิ่งหญ้าติครับ มันก็ตีบ่ลงแล้วครับเบิ่ง บางคนก็ว่าโอ้ยคือบ่ปั่นดีๆแหน่ ก็เบิ่งหญ้าติครับ ตามสภาพหน้าดินนะครับ ปกติมันต้องไถอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่บ่สู้ค่าไถครับว่า ใช้งบหลายครับปีนี้ นี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี้หญ้าครับมัน มันก็สิหลายครับทั้งสองแปลงเลย นี่ครับเจ้าของนาเพิ่นก็นั่งท่าครับ มันบ่คือที่เราหว่านติดเครื่องครับใส่เครื่องหว่านด้านหน้าปานข้างหลังคือติดหางไถก็ได้ครับเจ้าของนาเอาเขามาส่งกลับบ้านเลยครับ แต่ว่าจั่งซี้ครับมันต้องรอครับต้องจ้างคนเด้ครับนี่ เพิ่นก็จ้างแรงงานมามาหว่านซอยนี่ก็ ใช้งบเพิ่มครับบ่คือเฮ็ดนา นาหว่านแห้งครับ ถ้านาตมก็ต้องเปลือง จักหน่อย ครับ คนขับใจเย็นครับ อ่าพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ครับถ้าเป็นน้ำจั่งซี้มันก็ตีได้งามเลยครับ นี่ครับมันก็ ถ้าน้ำมันก็มันก็ตีงามแต่ว่าถ้าเป็นน้ำแหน่บ่น้ำแหน่นี่มันก็เป็นจั่งซั้นแหละครับ มันก็ว่ารถบ่ได้อะครับ มันแค่เบิ่งหน้าดินก็รู้แล้วครับ มันเหนียวครับดิน นี่ครับแปลงนี้ก็หญ้าหลายครับแปลงถัดไป ก็ฝากไปส่ำนี้ครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ สวัสดีครับ